ดูดวงชาวราศีเมถุน หลังสงกรานต์นี้ดวงเปิด รับทรัพย์รวยโชค โชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านตกตำแหน่ง2เหรียญจะหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันกลับมาร่ำรวยอีกครั้งหนึ่งเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชค จะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มมีเงินมีทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งเป็นผู้ให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชคเราผมดวงนี้ได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลชิงไหวชิงพริบตกตำแหน่งเอ็มเพสด้วยบุญกุศลวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ตกตำแหน่งครอบครัวขึ้นมาทันทีทันใดนะผมเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้รับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายหลังสงกรานต์นี้เจริญรุ่งเรืองกลับมาร่ำรวยอีกครั้งหนึ่งการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองมีดบาดมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาแห่งวัฏจักร เพราะฉะนั้นมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าดวงนี้ต้องเอาจริงเอาจังนั่นเอง ครับท่านต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้วางแบบแผนมองการไกลเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด รับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีดดาบปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายราชสีห์มานอนซบตักด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวานับตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน อัศวินส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลฟ้าผ่าเดอะทาวเวอร์เปียงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดถึงแม้ท่านจะต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองก็อดทนอดกลั้นหน่อยเดี๋ยวก็จะได้ดี ดวงชะตานี้เจริญรุ่งเรืองแต่ตกตำแหน่งการแช่มชื่นที่จะต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ในโชคชะตาควรที่จะต้องถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย ตกตำแหน่ง The Lover เป็นโสดจะได้มีแฟน มีแฟนอยู่แล้วจะได้สมหวังดังใจหมาย เพราะฉะนั้นนะผมปีใหม่ไทยไปเที่ยวสงกรานต์ให้มีความสุขกลับมาจะเกิดความแช่มชื่น ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ท่านจะได้รับเหรียญทองเหรียญใหญ่เบิ่มตกตำแหน่งในโชคชะตา นกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา แต่บางอย่างที่ท่านจะต้องทำก็คือกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร บุญกุศลวาสนาจะมาหนุนนำในโชคชะตาดวงชะตานี้จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตในโชคชะตา ครับ The Star ส่องแสงบนชะตาดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอทำนายว่าดวงชะตานี้จะรับทรัพย์รวยโชคเป็นไปได้ด้วยดี
ดวงชะตาราศีเมถุน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะได้พบกับโอกาสและความท้าทายมากมาย เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตในหลายๆ ด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก และโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาดูกันว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านการงาน โอกาสทองรออยู่เบื้องหน้า ในช่วงต้นเดือนดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ต่อการงานของชาวราศีเมถุน ส่งผลให้คุณมีโอกาสได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ในที่ทำงานผู้บังคับบัญชาจะเห็นถึงศักยภาพของคุณและอาจมอบหมายโปรเจกต์สำคัญให้คุณรับผิดชอบนี่เป็นโอกาสทองที่คุณรอคอยมานานจงใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ ช่วงกลางเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งานดาวศุกร์จะช่วยเสริมเสน่ห์และความมั่นใจให้กับคุณทำให้คุณสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้สัมภาษณ์ได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการพูดจาและไม่ควรโอ้อวดความสามารถจนเกินจริง ในช่วงปลายเดือนอาจมีความท้าทายเล็กน้อย ในที่ทำงาน เนื่องจากดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้ง่ายคุณควรใช้ทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณในการจัดการกับสถานการณ์นี้พยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และหาทางออกที่ทุกฝ่ายพอใจร่วมกัน ด้านการเงินระมัดระวังการใช้จ่ายแต่โอกาสดีๆก็มาเยือน ในเรื่องการเงินเดือนนี้ชาวราศีเมถุนควรระมัดระวังการใช้จ่ายเป็นพิเศษ ดาวเสาร์จะส่งผลให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้เงินเกินตัว โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากซื้อของฟุ่มเฟือย หรือลงทุนในสิ่งที่ไม่จำเป็นควรยับยั้งชั่งใจ และพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ต่อการเงินของคุณอาจมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ หรือเงินก้อนที่ไม่คาดคิดเข้ามานี่อาจเป็นโบนัสจากที่ทำงาน หรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้ ควรใช้โอกาสนี้ในการเก็บออมหรือชำระหนี้สิน ที่ค้างอยู่ สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนลงทุนช่วงปลายเดือน จะเป็นเวลาที่เหมาะสม ในการศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์ตลาดดาวเนปจูน จะช่วยเสริมสัญชาตญาณทางการเงินของคุณทำให้คุณสามารถมองเห็นโอกาสการลงทุน ที่น่าสนใจได้อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังไม่ให้ความเชื่อมั่นนี้นำไปสู่การตัดสินใจที่ประมาทเกินไป โอกาสที่เข้ามา เปิดรับสิ่งใหม่ๆ ด้วยใจที่พร้อม เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสใหม่ๆ สำหรับชาวราศีเมถุนดาวยูเรนัส จะกระตุ้นให้คุณมีความกระตือรือร้น ที่จะเรียนรู้และทดลองสิ่งใหม่ๆ นี่อาจเป็นโอกาสในการเข้าร่วมคอร์สอบรมสัมมนาหรือเริ่มต้นงานอดิเรกใหม่ ที่คุณสนใจมานาน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับการชักชวนให้เข้าร่วมโครงการพิเศษ หรือกิจกรรมที่น่าสนใจแม้ว่าอาจจะอยู่นอกเหนือความเชี่ยวชาญของคุณแต่นี่คือโอกาสที่จะช่วยขยายขอบเขตความรู้และประสบการณ์ของคุณอย่ากลัวที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเอง ช่วงกลางเดือนอาจมีโอกาสในการเดินทางหรือทำงาน ร่วมกับคนต่างชาติ ดาวพฤหัสบดี จะเอื้อประโยชน์ต่อการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หากคุณทำงานในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายเครือข่าย หรือหาพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ สำหรับผู้ที่กำลังคิดจะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองช่วงปลายเดือน จะเป็นเวลาที่เหมาะสม ในการวางแผนและเตรียมความพร้อมดาวศุกร์จะช่วยเสริมความคิดสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจให้กับคุณทำให้คุณสามารถมองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่ผู้อื่น อาจมองข้ามอย่างไรก็ตาม ควรทำการวิจัยตลาดและวางแผนการเงินอย่างรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจลงมือทำจริง ความรัก เวลาแห่งการเติบโตและความเข้าใจ ในเรื่องความรักเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นสำหรับชาวราศีเมถุนไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะโสด หรือมีคู่แล้ว ดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ และความเข้าใจในตนเองของคุณ ซึ่งจะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ทั้งที่มีอยู่แล้ว และที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ สำหรับคนโสดช่วงต้นเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสม ในการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ คุณอาจพบเจอคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นงานสัมมนาหรือกิจกรรมทางสังคมต่างๆ ดาวศุกร์จะช่วยเสริมเสน่ห์ และความมั่นใจให้กับคุณทำให้คุณสามารถสร้างความประทับใจให้กับคนที่คุณสนใจได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตาม ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัดใดๆสำหรับคนที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตร่วมกันดาวเสาร์จะกระตุ้นให้คุณและคู่ของคุณได้พูดคุยถึงเป้าหมายระยะยาว และความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้อาจเป็นโอกาสที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานการมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกัน ในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กน้อยในความสัมพันธ์ เนื่องจากดาวอังคารอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งหรือการสื่อสารที่ผิดพลาดได้ง่ายคุณควรใช้ความอดทนและความเข้าใจในการจัดการกับสถานการณ์นี้พยายามรับฟังความรู้สึกของอีกฝ่าย และไม่ด่วนสรุปหรือตัดสินใจใดๆ โดยใช้อารมณ์ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการสร้างความโรแมนติก และความใกล้ชิด ในความสัมพันธ์ดาวเนปจูน จะช่วยเสริมสร้างจินตนาการและความรู้สึกลึกซึ้งคุณอาจวางแผนทริปพักผ่อนสั้นๆกับคนรัก หรือจัดเซอร์ไพรส์พิเศษ เพื่อแสดงความรักและความห่วงใยต่อกัน สรุป เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเติบโตสำหรับชาวราศีเมถุน ทั้งในด้านการงานการเงิน และความรักคุณจะได้เผชิญกับความท้าทายใหม่